ใส่ปูครับเถือกอยู่ ครับมื้อนี้อากาศได้ดีครับ อากาศเย็นๆมาวันไหลก็เลยว่าสิออกมาหาใส่ปู ใส่ปูนำไร่นาครับ มันจะถืกบ่ซั่นเดะ มาใส่ปูใส่ เรื่องหามีปู นี่เป็นตาใส่บ่ นะครับใส่ไว้ ย่างหาหม้องก่อนพี่น้อง เห็นน้ำทรงสีได้หลาย หาหม้องเหมาะ ใส่ปูนาไป อะไรจักออม พี่น้อง เออแต่งให้ดีจังหน่อยครับ ไอ้ครับปูนเขาตอนนี้พี่น้อง ใช่ เออใหม่ป่ะครับ อ๋อนี่ครับประมาณนี้ก็ได้ดอก พี่น้อง น้ำไหลบ่นี่ครับเพื่อนมีปู ก็เลยมาลองดักเบิ่ง ครับเขางามพี่น้องแถวโซนทางนี้มันว่าน้ำมันไหลเดี๋ยวไปอีก ฟังทั้งผลเบิ่งพี่น้อง ดักปูนาไปออม ปูนาก็ท่านได้มันดอกน้ำมันท่านได้หลายครับปีนี้ถ้าน้ำหลายก็สิหลายก็นี่อยู่ นะครับมองมาใส่ปลาดุกประจำได้ปลาดุกใส่กบใส่หยังประจำตรงนี้แหละมื้อนี้สิลอง เบิ่งครับไปทั้งผลไป เอาพี่น้องก็ได้ย่างมาอีกหมองนึงครับนี่หมองนี้ก็คือว่าเป็นหมองเหมาะ นะครับมาดักปูครับมื้อนี้ เพื่อมีปูบ่ได้มาดักกุ้งครับกุ้งมื้อนี้พักซะก่อนพี่น้อง อ่ากินปู ซะก่อนครับ จะเป็นหมองนี้พี่น้อง ลองเบิ่ง เอามันคือบ่ตื่นแท้ มันคายหยัง ค่าเหือใหม่ติค่าหยังค่าหยา หรือว่าน้ำมันซ้ำนี่ อย่าลงมา
ขาไม่เป็นตะวาก่อน ต้มข้านั่น
กินขึ้นเล็กอยู่ โอ้ย ค่าไม้ค่าไม้ไปทั้งไปหาหม่องเหมาะครับ หาหม่องเล็กๆจักหน่อยมาถ่วมมันงา อันนี้มันปีนท้องโอ้ยจะได้กินมั้นี่
เขาจะได้กินกุ้งบ่อย
อืม
เดี๋ยวมันก็เอาครับ เวลาแล้วมัน ถ้าเราร้อนมันคือ
เอาครับกันเรียบร้อยครับต่อไปอีกทั้งพุ่นอีกพี่น้องเรื่องทั้งพุ่นอีก น้ำไม่ค่อยไหลไปไหนพี่น้องทางนี้ เดี๋ยวก็จะไปหาเสือน้ำคลองแน่ครับน้ำคลองแน่ เอาไปครับช่วงนี้เขาเดินสาย ใส่น้ำคลองครับ บวก บวกนะครับเนาะบ้านอีสานเขาเรียกว่าบวกบวกน้ำน้ำเลือหน่อยนะครับ ว่าวันไรก็จะทีมไปล่องเมือง มันสิมีอย่าง ในน้ำบ่มีอย่างเข่าบ่ มันก็ตื่นแท้ เดี๋ยวหาหมองเลิกๆก่อนพี่น้อง ทอกันหมดแล้วมั้ง นี่อันนี้ส่งเลิกจังหน่อยครับฟังท่านนี่ เพื่อมัน มีปูมีหยังหลงเหลืออยู่ครับก็เลย เอามาลองเบิ่ง เอาครับเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอ้ เงินครับ มื้ออื่นเขาจังค่อยมาลุ้นน้ำกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะปกไว้จังหน่อยครับปกไว้จังหน่อยก่อน เพื่อว่ามันมี <laughs> มือดีครับเอาไป ไม่อยู่ครับปกไว้จังหน่อยครับพี่น้อง เอาก็สิประมาณนี้ครับ จักปลาจักปูจักหยังสิเข้าแล้วครับ จักสิมีหยังนะครับ อยากลองเบิ่ง อันนี้เหยื่อนี่เป็นปลาหมึกปลาหมึกแห้งครับเอามาสับๆผสมกับลำ อาหารบ้านเฮาเนี่ยครับ มาลองเบิ่ง อึ๊บ หมดแล้วพี่น้อง โอ้ท่านนี่ก็เป็นตามีนี่นะเอ๊ะเป็นตาใส่เบ็ดกบซะเนาะ แห้งเอือเติดน้ำ สูบใส่ให้น้ำหมดครับสูบใส่เขาใส่น้ำหมด เอาเป็นว่าเอามื้ออื่นเช้ามาลุ้นมาบันไลครับ จะได้ปูบ่ ปูนาครับปูนาหาปูนาไปอ้อมพี่น้อง ไปครับ เอากลับบ้านเอาพ้อกันตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศดีแล้วครับเมื่อนี้ เมื่อวานนี้ บ้าบันไลก็ได้ดักปูมาดักปูนาไว้นะครับเนาะ แล้วมื่อนี้มาลุ้นกับบ้าบันไลว่า มันจะได้บ่ นะครับจะได้บ่ นะครับพี่น้องโอ้ครับ หลังแรกครับหลังแรก หลังแรกเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นภาพบ่ที่เดี๋ยวพี่บ้าอะไรสิลงไปเอาครับ นี่ตัวยังไงขาดหมดแล้ว ใส่ปูครับถืออยู่ อันอีกอันนึงก็อยู่นี่นะครับพี่น้อง ว่ามันไหลจะพาไป ยามนะครับโอ้เขียนหน่อยเต็ดลงเช้าๆซะเนาะ โอ้ครับเมือนครับเมือน ดักปูนาได้ครับไว้ เอาอัน มุ่งดัก กุ้งแล้วครับมาดัก ลองเบิ่ง รู้ใส่แล้วครับลงแล้วพี่น้อง อ้าวไม่เห็นไปพุ่นแล้วไม่ พุ่นน่ะไม่พะร้อยพุ่นแล้วพี่น้อง หลังนี้มาลุ้นน้ำกันครับลุ้นจ่อๆน้ำกันเลยหลังนี้ เอาไม่มัดไว้บ่เห็นไปพุ่นมันไปพุ่นนะครับ เอ๊บอันนี้แต้มหนึงพี่น้อง แต้มหนึงก็ตายซ้ำ เอาเอายังครับ สิเหลืออีกอยู่ สองอันนะครับเพราะว่าบ่าวบ้านไร่ใส่ห้าอัน เดี๋ยวสองอันนั่น ใส่ไว้อยู่ เลาะสระนะครับเลาะสระน้ำพุ่นละครับทั้งทั้งพุ่น ทั้ง เลาะ เถียงนาทั้งพุ่นนะ เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับไปยางน้ำกัน จะมีหยังเข่าบ่ ไปครับไป อยู่ อ่าหนองสระนะครับหนองสระ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าอีหยังติเข้า ปุ๊บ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  ปูก็บ่มีมีแตะกุ้ง เอาปลดออกกันให้หน่อย โอ้ยครับมีแตะกุ้ง ปูบ่ได้ครับตัวนี้มาครับกุ้งมีตัวใหญ่พี่น้อง นั่นครับ บ่ธรรมดา เดี๋ยวพยายามอีกอันนึงครับพี่น้อง ฟังพุ่น หมานบ่ครับใส่ ใส่ปูได้กุ้ง ตัวนี้กันครับตัวนี้ อีปูบ่ปูบ่มีนะครับอยู่น้ำท้องนาก็ว่ากันมันเหลือกันเลยมาใส่กุ้งใส่หยังไปพี่น้อง ครับฟังเสียงฟังเสียงครับ ว้าน อ้าวน้ำบ้านเฮาก็ถือว่าส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ใส่สวยครับกุ้งกำลังงามพี่น้อง ปูก็สิไว้อ้อมยามมื้อแลงกุ้งก็สิ ก้อยเช้าล่ะพี่น้อง <coughs> ล้างเขาก่อนครับ เอาหมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วครับหมดแล้ว ได้พอสมควรอยู่ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ติดตามบ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับพี่น้อง ไป